นะครับสำหรับรอบนี้เพราะนั้นก็แนะนำนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็เป็นตัวของ Amazon ครับผม
อ่าเยี่ยมเลยนะฮะ
ใช่ครับอ่าแล้วก็พาไปดูนะครับหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่เอ่อเรียกว่าเคย
เป็นตัวยักษ์
ยิ่งใหญ่นะครับมาก่อนแล้วก็ช่วงนี้ก็หดหดหายหายไปค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแต่ว่าเริ่มจะมีสัญญาณที่ดีนะครับก็คือตัวของ Microsoft ครับพี่ นะครับ
อืม
สาเหตุที่ต้องกลับมาพิจารณาอ่าหรือว่าสนใจในตัวของ Microsoft เนี่ยคือปีนี้เราเห็นเทรนด์นะครับของเทคโนโลยีเนี่ยแล้วก็เรื่องของกระแสอ่ะที่มันเริ่มมาคือตัวของแชทนะครับเอ่อ จี พี ที นะครับซึ่งเป็นบอทในเรื่องของการหาข้อมูลการ search นะครับ Engine นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย
อืม
พอตัวของเอ่อเขาเรียกนะ Chat จี พี ที เนี่ยนะครับมันโดดเด่นแล้วก็มันมีเอ่อเรียกว่าความสำคัญนะครับ Microsoft ทุ่มซื้อเลยครับ นะครับอ่ะพอ Microsoft ทุ่มซื้อเนี่ยสิ่งที่เราเห็นนะตอนนี้ก็คือราคาเหมือนจะเริ่มมีการยกจุดต่ำในภาคเอ่อเรียกว่าใน
เอไอ
ทิศทางหรือว่าโครงสร้างระยะกลางนะครับแล้วก็มีโอกาสนะครับที่ตัวของ Microsoft เนี่ยจะเอ่อเรียกว่าขยับขึ้นไปแถวๆบริเวณสักสองร้อยเก้าสิบนะครับก็ดูจะมีแกลบได้เหมือนกันนะครับก็แนะนำในสองตัวนี้นะครับแต่ถ้าชอบที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัวของเอ่อ Amazon นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยน่าจะเป็นภาพของการฟื้นจากด้านล่างมากกว่าครับผม
แล้ว Apple ล่ะฮะที่อ่าปู่เข้าไปซื้อเพิ่มฮะเป็นอย่างไรบ้างฮะ
สำหรับตัวของ Apple นะครับก็เอ่อราคานะครับยังเป็นเอ่อเรียกว่าภาพของการฟื้นตัวนะครับแล้วก็เอ่อข้ามในตัวของเขาเรียกโซนเอ่อแนวต้านนะครับเอ่อขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าแกปของการไปต่อณตอนนี้นะครับสัญญาณระยะสั้นก็ยังดูดีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยก็ถ้าวิ่งต่อก็จะมีแนวต้านใหญ่ๆอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบหกให้ลุ้นสำหรับตัวของ Apple ครับก็ภาพระยะสั้นสำหรับในต่างประเทศยังดูดีนะครับยังดูดีอยู่สำหรับอาทิตย์นี้ครับผม
อืม อ่ะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ของหุ้นแล้วเทสลาล่ะคะ
ครับ Tesla นะครับ
เทสลาอัปเดต
Tesla นะครับอ่ะ ตัวของ Tesla นะครับก็เอ่อ Tesla ก็ยังฟื้นได้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับเมื่อเมื่อดูจากโครงสร้างนะครับก็รอบนี้สำหรับตัวของ Tesla เนี่ยเอ่อจะมีแนวต้านอยู่สักประมาณสองร้อยยี่สิบห้านะครับอ่าขึ้นมาโซนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเริ่ม take profit ไปนะครับเพราะว่าถ้าไล่ขึ้นไปต่อเนี่ยนะครับเป้าใหญ่ๆมันจะประมาณสองร้อยห้าสิบแต่ว่า แกปของการทำกำไรเนี่ยน่าจะเริ่มเหลือน้อยละเมื่อเทียบกับช่วงประมาณต้นปีที่เราคุยกันแถวๆประมาณหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไวมากๆนะครับ สำหรับเทสลานะครับ
อืมใช่
เออ ก็
คุยกันตอนเจ็ดมกรานะพี่จำได้
เป็น ใช่ครับ
วันเสาร์ที่เจ็ดมกรา
ก็เจ็ด เจ็ดมกรานี่อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เราก็บอกว่า เอ๊ะ รอทะลุ ร้อยยี่สิบห้า พอทะลุได้นี่มันก็วิ่งจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือเป็น อ่า เรียกว่าโอกาสนะครับ
ขณะนั้น
ใช่ แล้วก็ถ้านักลงทุน
อืม
เอ่อ เรียกว่าสนใจในเรื่องของหุ้นต่างประเทศเนี่ย ผมว่าต้องมองหาแล้วก็ศึกษาบ้างนะครับ ก็ผมก็พยายามเอามาแนะนำนะครับ
ค่ะ
เรื่อยๆ อ่ะ หุ้นสัปดาห์ละตัว สองตัวนะครับ ไทยบ้าง จีนบ้างนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับภาพของตลาดว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยมัน ตลาดเขาสนใจอะไร มีกระแสอะไรเกิดขึ้นทุกวันพฤหัสมาเจอกันได้ครับผม
ค่ะ อ่าในเมื่อดูหุ้นสหรัฐแล้วก็ต้องดูตลาดหุ้นสหรัฐ NASDAQ เป็นอย่างไรคะ
ครับในฝั่งของตัว
อ่าตัว NASDAQ
NASDAQ นะครับ อ่า ก็
ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นเทค
ถ้าเป็นในตัวของ NASDAQ นะครับ อ่า ครับ โอเค อ่า ตัวของ NASDAQ นะครับ ก็ภาพในระยะสั้นก็ยังเป็น เอ่อ เรียกว่าภาพของการฟื้นตัวได้อยู่นะครับ เพราะว่าเขาเบรกในตัวของเทรนด์ที่เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ขึ้นมาได้ เพราะนั้นก็ยังพอมีแกปจะไปต่อนะครับ ในช่วงสั้นสักประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ก็ยังพอมีแกปอยู่ครับ สำหรับตัวของ NASDAQ นะครับ ระยะสั้นยัง ยังพอไปได้ครับ แต่ว่าไปก็อาจจะต้องเน้นการ take profit ละ แล้วก็ไปโฟกัสที่หุ้นมากกว่านะครับ แล้วก็
ค่ะอ่า
สัปดาห์หน้า อ่า สัปดาห์หน้าระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ อีเวนท์ที่ เอ่อ เรียกว่าอาจจะมีความกังวลนะครับ ในสัปดาห์หน้าก็คือช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นวันที่ครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ ของ การบุก อ่า รัสเซียนะครับ ของการบุกยูเครนของรัสเซียนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของสถานการณ์ในต่างประเทศเนี่ยเข้ามากดดันนะครับ ทำให้ เอ่อ เรียกว่ามีโอกาสที่จะขยายวงหรือว่าลุกลามไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องติดตามในสถานการณ์ของรัสเซียกับยูเครนนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าด้วยว่า เฮ้ย มีการสู้รบหรือว่ามีในเรื่องของ เอ่อ ความรุนแรงเนี่ยมากขึ้นหรือเปล่า ตรงนั้นจะเป็นคีย์สำคัญ แต่ถ้าเงียบๆแล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอ้ ผมว่าก็ยังเป็นภาพที่ดีอยู่สำหรับในตัวของต่างประเทศ โดยเฉพาะทางฝั่งสหรัฐครับผม
อืมค่ะอ่าเดี๋ยวเอา M ออกเป็นเป็น Mass เป็นเป็น N N นะนักทุน N พี่ม่อนเขียนผิดอ่ะ N A S D โอเคมาดูอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อยค่ะ
ครับ ในฝั่งของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ อ่า ก็ เอ่อ ดูจาก โครงสร้างนะครับของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย ในฝั่งของตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เป็น Sideway Up นะครับ อาจจะดูไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่ แต่ว่าก็เป็น Sideway Up ไปเรื่อยๆ อ่า เพราะฉะนั้นโครงสร้างในรอบนี้ก็ เอ่อ น่าจะพอ เอ่อ เรียกว่าลุ้นในเรื่องของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ไปที่บริเวณ สี่พันสามร้อย นะครับ ถึง สี่ พันสี่ร้อย นะครับ สี่พันสี่ร้อย โดยประมาณนะครับ ก็โอ้ถ้าเทียบกับระดับปัจจุบันนี้ก็ยังพอมี gap อยู่เหมือนกันนะครับ อยู่สักประมาณ
ค่ะ
เอ่อถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์จาก สามจุดแปด นะครับ ขึ้นไปชน สี่จุดหนึ่ง ลบสาม ไปชน สี่ โอ้เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กลายเป็นว่าในช่วงนี้แล้วก็ในรอบนี้เนี่ยตัวของสหรัฐนะครับ
ไกล
มันกลับมาดูดีแล้วก็โดดเด่นครับผม
ค่ะอันนี้เราดูกราฟเทคนิคเป็นหลักส่วนเรื่องราวของข้อมูลข่าวสารอีเวนต์ต่างๆก็ว่ากันไปนะคะนักลงทุนค่ะอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นทางด้านจีนกับฮ่องกงล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ่าในฝั่งของตัวจีนแล้วก็ฮ่องกงนะครับอ่าเวลาผมจะดูหรือจะโฟกัสนะครับว่าเอ๊ะตัวของตลาดหุ้นในอ่าจีนกับฮ่องกงเนี่ยมันมีประเด็นหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับอ่าเราก็ไปดูในฝั่งของตัว Stock Heat Map นะครับแล้วก็ไปเลือกนะครับในตัวของอ่าดัชนีต่างประเทศที่เราสนใจนะครับอย่างวันนี้อ่าเราจะโฟกัสไปที่ตัวของฮ่องกงนะครับอ่าเราก็เดี๋ยวนะครับฮ่องกงอ่าใช่ครับก็ไปดูในฝั่งของฮั่งเส็งนะครับแล้วก็อาจจะเลือกเป็นภาพรายชั่วโมงรายสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ได้นะครับว่าเอ๊ะวันนี้เขาเล่น
อืม ฮั่งเส็ง
sector ไหนเล่นกลุ่มอะไรกันนะครับ เอ่อวันนี้นะครับในตัวของเอ่อ
อืมเยี่ยมเลย
Tencent นะครับ
โอ้
เป็นอ่า Tencent Alibaba นะครับมากันเอ่อเรียกว่าแรงทีเดียวนะครับก็เหมือนกับว่า Big Cap นะครับของเขาเนี่ยมาค่อนข้างดุนะครับมาค่อนข้างดุนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอไปดูในราคาของตัว Tencent สักนิดหนึ่งนะครับ เอ่อในตัวของ Tencent นะครับ Tencent เนี่ยราคามาโอ้โหมาไกลนะครับผมว่า Tencent เนี่ยอาจจะติดแนวต้านแถวบริเวณสักสี่ร้อยอ่ะก็เป็น sideway ออกด้านข้างมากกว่านะครับยังยังไม่ค่อยนะยังไม่ค่อยน่าลุ้นเพราะว่า gap ดูแล้วยังอันตรายอยู่อ่ะแต่ถ้าเป็นฝั่งของอาลีบาบานะครับเดี๋ยวเราไปดูอาลีบาบากัน อ่าถ้าเป็นอาลีบาบานะครับก็อาจจะมี rebound สั้นๆได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับแต่ถ้าให้เลือกระหว่างอาลีบาบากับ Amazon ผมว่าไปอาลีบาบาไอ้โทษครับไป Amazon นะครับของสหรัฐเลยเนี่ยน่าจะดีกว่านะครับน่าจะดีกว่านะครับเพราะนั้นก็ดู Amazon นะครับน่าจะสวยกว่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่าตัวของ เอ่อผิงอันนะครับ อ่าตัวของเอ่อผิงอันประกันนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เอ่อเรียกว่าคนไทยก็น่าจะพอรู้จักนะครับเพราะว่า เจ้าสัว ซี พี เป็นผู้ถือหุ้น
คุณใหญ่
ใช่นะครับอ่าตัวนี้นะครับก็ ดูจากการถอยลงมาแล้วก็ก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นนะคือถ้าเป็นโฟกัสในหุ้นรายตัวเนี่ยจะเห็นว่าไอ้ฝั่งของฮ่องกงเนี่ยยังมีภาพของการปรับฐานในในหุ้นแล้วก็ในตัวของเอ่อตลาดนะครับมากกว่าถ้าเทียบกับฝั่งของสหรัฐนะครับเพราะนั้นต้องไปโฟกัสที่หุ้นในฝั่งสหรัฐเนี่ยมากกว่านะครับสำหรับในช่วงนี้ครับผม
ค่ะ มาเลยเดลต้าแตกพามีผลอะไรยังไงไหมฮะปึ้ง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 
ครับ เดลต้าแตกพานะครับก็ <coughs> เอ่อ ซี จี เอส ซี เอ็ม บี นะครับทำ target price ของเดลต้าเอาไว้ให้ทายครับพี่เท่าไหร่
แปดร้อย
<coughs> เราขออนุญาตทานน้ำมาแล้วแปดร้อย
ติดคอ ค่ะ เฮ้ยสูงสุดป่ะพี่ไม่แน่ใจรู้สึกโนละให้เท่าไหร่พี่จำไม่ได้ โอ้โห
อ่า
โอ้โหพ่อแก้วแม่แก้ว
ครับเมื่อเช้าเลยเพิ่งเห็นมานะครับเมื่อเช้าเลยเพิ่งเห็นมานะครับ target price หกร้อยหกสิบเท่านั้นครับ
เป้าหมายอะไร
เป้าหมายสิ้นปีนะครับหนึ่งปีข้างหน้าสำหรับเดลต้าครับผม
เป้าหมายหรือเป้าหายเป้าหมายหรือเป้าหาย
หกร้อยหกสิบ หกร้อยหกสิบ หกร้อยหกสิบบาทพอครับพี่
โอ้โหแล้ว
ใช่
แล้วอะไรที่หกร้อยหกสิบใช่ไหมฮะแล้วอะไรมันขึ้นมาขนาดนี้
ครับ ก็ แค่เก็งกำไรนะครับในแง่ของ story แล้วก็เรื่องของ flow นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในฝั่งของ fundamental เนี่ยนะครับก็ไม่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวของเดลต้าครับแพงไปครับ
โอเคอ่ะแพงไป
ใช่
บรึบรึอ่ะแล้วทำไมหุ้น
อ่ะ
L O S O S P O S
ครับ ครับอ๋อ โอ เอสพี
O S ลิโพกับคาราบาววิ่งกันมาสองตัวปริ๊ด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 อ่ะ
ครับผม ใช่ เพราะอะไรนะครับเพราะกระทิงแดงเขาขึ้นราคาครับวันนี้คีย์สำคัญเลยครับใช่
กรี๊ดกรี๊ด ทำไมทำไมทำไม
คือ อ่ะคือคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับตัวของเอ่อโอสถนะครับหรือว่าตัวของ เอ็ม ร้อย อ่ะโอสถเนี่ยเขาขาย เอ็ม ร้อย นะครับอ่าแล้วก็เขาขึ้นราคาจากสิบบาทไปเป็นสิบสองปรากฏว่ายอดขายไม่ดีนะครับเขาแก้เกมด้วยการออกไอเอ่ออะไรนะ
อืม
เอ็ม ร้อย สูตรน้ำผึ้งที่เราจะเห็นว่าอะไรนะครับเอาแจ๊สชวนชื่นมาเต้นนะครับ อะไรนะน้ำผึ้งสูตรน้ำผึ้งสูตรน้ำผึ้งอะครับที่หลอนๆเราหน่อยอ่านะครับพอตัวของกระทิงแดงเนี่ยขึ้นราคานะครับมันก็เป็นทรายอย่างหนึ่งแล้วว่าอ๋ออย่างน้อยโอสถสภาเนี่ยนะครับไอตัวของ เอ็ม ร้อย เนี่ย คนอ่าก็จะมีเรียกว่าเหมือนกับตัวเลือกเนี่ยลดลงแล้วพอเรา เข้าไปซื้อ เอ็ม ร้อย เฮ้ยเท่ากับหรือจะไปซื้อกระทิงแดงเอ้ยมันก็สิบสองบาทเพราะนั้นก็อาจจะกลับมาซื้อในตัวของ เอ็ม ร้อย หรือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมากขึ้นนะครับเพราะนั้นมันก็
อืม
มีผลทำให้ตัวของคาราบาวนะครับดีไปด้วยเพราะคาราบาวถ้าไม่ขึ้นมันก็ยิ่งดีกับเขาครับเพราะว่ายอดขายของเขาเนี่ยแล้วก็ Market Share ก็จะไปชิงส่วนแบ่งของ คนที่กำลังซื้อน้อยเนี่ยนะครับมานะครับเพราะนั้นก็เลยเป็นข่าวดีสำหรับโอสถสภาแล้วก็ คาราบาวนะครับเพราะอะไรเพราะกระทิงแดงขึ้นราคาครับเรื่องเดียวเลยครับผม
อืมอืม
กระทิงแดงเขาจะขึ้นวันที่หนึ่งมีนานะครับวันที่หนึ่งมีนานะครับโดยประมาณครับผม
โอเคอ่ะรู้เลยเนาะทำไมราคาขึ้นโอเค
ครับ
เคลียร์คัดชัดเจนอ่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของตลาดอ่าแล้วทางด้านอ่า
ครับ อ่ะ
คุณธีรศักดิ์จะอ่าเชิญเชิญเชิญค่ะ
หุ้นนะครับ เออนะครับอ่ะสำหรับหุ้นที่เอ่อเรียกว่าผมสนใจในสัปดาห์นี้นะครับก็สัปดาห์นี้เนี่ยผมมองเอ่อในตัวของเขาเรียกบอนด์ยิวนะครับของสหรัฐนะครับก็มันเริ่มมีเอ่อสัญญาณของการเรียกว่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็เรื่องของการถอยลงไปแล้วก็เริ่มมีการฟื้นกลับขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราไปมองหุ้นในกลุ่มประกัน หุ้นในกลุ่มประกันเนี่ย จะเห็นว่าหุ้นในกลุ่มประกันเนี่ยมันยังฟื้นค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับบอนด์ยิวที่มันดีดกลับในรอบนี้เพราะนั้นก็โฟกัสไปที่กลุ่มประกันเลยครับ ที แอล ไอ Thai Life ประกันชีวิตแล้วก็ตัวของ บี แอล เอ ผมว่าชุดนี้เนี่ยนะครับในระยะสั้นยังโอเคอยู่แล้วก็น่าจะเป็นการผ่านในตัวของแนวโน้มขาลงนะครับทั้งสองตัวเลยครับทั้ง บี แอล เอ แล้วก็ตัวของ ที แอล ไอ ครับผม
ค่ะอ่า พี แอล ไอ เหรอ บี แอล เอ แล้วก็ T อะไรนะ
บี แอลเอกับ ที แอล ไอ ไทยประกันชีวิตครับผม
อ๋อ อ๋อแนะนำหุ้นประกันสองตัวเลยใช่ไหมฮะวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ค่ะอ่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ
ครับอ่ะที่ใน
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอืม
ครับผมอ่ะที่ในฝั่งของตัวเอ่อเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ stop share นิดนึงนะครับอ่ะขออนุญาตแชร์เป็นอ่าสกรีนนะครับอ่ะ
ครับ
โอเคนะครับ ปึ๊บอันนี้เห็นหน้าจอแล้วนะครับ เอ่อในตัวของ <coughs> ที เอฟ เอ นะครับอ่า ที เอฟ เอ มาที่ ที เอฟ เอ เลยนะครับ เอส ห้าสิบ เอช สองสาม นะครับสิ่งที่เราเห็นนะตอนนี้ก็คือเอ่อกรอบนะครับของการเคลื่อนไหวของตัว เอส ห้าสิบ เอช สองสาม เนี่ยมันมีการ ทดสอบอ่าในตัวของกรอบนะครับที่เป็นแนวรับของแนวโน้มลงที่บริเวณ เก้าแปดศูนย์ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้ในรอบนี้นะครับ ดูแนวต้าน สั้นๆนะครับดูแนวต้านสั้นๆสำหรับช่วงเช้านี้เลยนะครับ เก้าเก้าศูนย์ ถ้าทะลุได้นะครับน่าจะมีลุ้นขึ้นไปที่ เก้าเก้าห้า ถึง เก้าเก้าแปด ครับเพราะนั้นก็ดูจังหวะของการเอ่อเรียกว่าเข้าลองนะครับเข้าลองเพราะว่าข้าม เก้าแปดหก ขึ้นมาวันนี้เนี่ยสัญญาณในระยะสั้นดูดีนะครับแล้วก็ stop loss นะครับสำหรับ การลองอ่ะถ้าหลุด เก้าแปดสอง นะครับแนะนำให้ stop loss ในฝั่งลองครับเพราะว่ารอบนี้น่าจะเป็นภาพของการดีดกลับนะครับสำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ เอช สองสาม ดูแนวต้านที่ เก้าเก้าห้า ถึง เก้าเก้าแปด เป็นจุด take profit ก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเบรกได้หรือข้ามนะครับเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย ชั่วโมงที่ เก้าเก้าเก้า เนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะว่าภาพในรายวันนะครับของตัว ที เอฟ เอ เนี่ยมันจะเป็นการ break downtrend นะครับซึ่งถ้า break downtrend ที่ เก้าเก้าห้า ได้เนี่ยนะครับมันจะวิ่งขึ้นไป หนึ่งพันสิบ นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวของ เอส ห้าสิบ เอช สองสาม ครับเป็นย่อลองนะครับแล้วก็ลองได้สำหรับการเบรก เก้าแปดหก ขึ้นมาในรอบนี้หลุด เก้าแปดสอง stop loss ครับ
อืมต่อไปทองคำทองคำ
ทองคำนะครับก็ทองคำเนี่ยเอ่อมีดีดกลับขึ้นมาในระยะสั้นนะครับแต่ว่าเอ่อ ดีดขึ้นมาดัก short ครับเพราะว่าราคาทองคำยังไม่น่าไปไหนนะครับยังไม่น่าไปไหนนะครับในฝั่งของตัว จี โอ เอช สองสาม นะครับอ่ะก็เอ่อเรียกว่าลงมาเข้าใกล้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับอ่าแล้วก็ดีดกลับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เนี่ยมันเป็นเอ่อแนวรับของเขาเรียกสัดส่วนของฟีโบนะครับจากโลที่ เอ่อโลนะครับที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง แล้วก็ไฮที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับพอลงมาในรอบนี้แล้วก็ลงมาเนี่ยนะครับมันจะมีแนวรับแรกก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับก็การดีดกลับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ยังดัก short อยู่นะครับสำหรับทองครับเพราะว่าสั้นๆเนี่ยเอ่ออาจจะมีสู้ครับแต่ว่าเรามองแนวรับสำหรับทองเนี่ยน่าจะลงไปแถวๆบริเวณสัก หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะแล้วค่อยสู้ในฝั่งรองน่าจะดีกว่าสำหรับตัวของ จี โอ ครับผม
ทำไมต้องรอที่พันแปด
ก็เป็นแนวรับของเส้น สองร้อย วัน แล้วก็มันจะเป็นภาพของการปรับฐานนะครับ เพราะว่าถ้าเราเทียบเนี่ยนะครับจากโลนะครับจากโลโซนนี้เลยอ่ะนะครับวิ่งขึ้นไปทำไฮเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าซึ่งมีไม่บ่อยนะครับที่มันวิ่งขึ้นไปรวดเดียวเลย เพราะนั้นเนี่ยเวลามันปรับฐานมันก็ควรจะลงมาอย่างน้อยสักครึ่งทางอ่ะมันก็จะเป็นสัดส่วนหรือว่าเป็นแนวรับที่ดีสำหรับการเข้าซื้อหรือการตั้งรับเพื่อลุ้นการดีดกลับนะครับส่วนระยะสั้นเนี่ยก็เอ่อตรงโซนฟีโบอ่ะนะครับก็แค่เป็นจังหวะของการดีดกลับสั้นๆเพราะนั้นถ้าดีดเนี่ยก็ยังดัก short อยู่นะครับ ยังไม่ข้าม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับฝั่ง short ยังได้เปรียบครับ
ค่ะโอเคอ่ะ ประมาณนี้นะฮะแล้ว
อ่าขอไปที่ค่าเงินบาทอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเพราะว่าฝั่งของตัว
ก็ อ่ะเชิญค่ะ บิตคอยด้วยอ่ะ
<laughs> อะไรฝั่งของตัวค่าเงินบาทนะครับก็เอ่อตอนนี้นะครับบาทเนี่ยมันวิ่งเข้าใกล้บริเวณ สามสิบสี่จุดห้า นะครับซึ่ง สามสิบสี่จุดห้า เนี่ยข้อดีของมันคืออะไรนะครับข้อดีของมันเนี่ยบาทอ่อนแต่รอบนี้เรามองว่าบาทอ่อนน่าจะดีเพราะว่าเดิมเนี่ยพอค่าเงินบาทมันลงไป สามสิบสาม สามสิบสองจุดห้า ฝรั่งมันไม่ซื้อพี่ เพราะว่าต้นทุนในแง่ของการเข้าซื้อมันแพงขึ้นเมื่อเทียบกับตัวของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับแต่พอค่าเงินบาทมันอ่อนแล้วก็มันลดเอ่อเรียกว่าลดลดลงมาประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแรงจูงใจในแง่ของการเข้าซื้อเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าแรงขายของนักทุนต่างประเทศเนี่ยพอบาทอ่อนนะครับจะเบาลงอ่ะรอบนี้มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับเพราะว่าบาทอ่อนเนี่ยมันจะจูงใจให้เขาเข้ามาซื้อมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่าเงินบาทนะครับ สามสิบสี่จุดห้า แถวนี้เนี่ยผมคิดว่าฝรั่งน่าจะเริ่มกลับเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นการย่อลงหรือการถอยในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะไม่ลึกนะครับถ้าไม่มีอีเวนต์ในต่างประเทศที่มันรุนแรงนะครับถ้ามีอีเวนต์ต่างประเทศรุนแรงเนี่ยจะถอยลึกนิดหนึ่งสำหรับตลาดหุ้นไทยครับผม
อ่าต่อไปไปดูบิตคอยน์
ในตัวของ Bitcoin นะครับโอ้ดีดกลับขึ้นมาเอ่อเรียกว่าค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับแต่เรามองว่าเอ่อในฝั่งของตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันน่าจะกลับมาแข็งค่านะครับเพราะฉะนั้นตัวของ Bitcoin เนี่ยยังไม่น่าไปอยู่ดีนะครับเรามาระวังครับถ้าย้อนกลับลงไปต่ำกว่า สองหมื่นสี่พัน นะครับ สองหมื่นสี่พัน เนี่ยจะลงไป สองหมื่นสองพัน อีกรอบหนึ่งเมื่อคืนดีดได้แรงนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีข่าวหรือมีประเด็นอะไรนะครับแต่ถ้าเรามองในฝั่งของตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันจะเริ่ม แข็งค่าอ่าเพราะฉะนั้น Bitcoin เนี่ยผมคิดว่าระยะสั้นน่าจะยังไปได้ไม่ไกลมากครับผม
อืมได้เลยอ่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดของ ข้อมูลอ่ะโอ้สดสวานมีใครคีย์ผิดหรือเปล่าครับพุ่งจัง ไม่
ไม่มีครับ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 ก็ดีครับดีครับสำหรับโอสถสภาครับผม
อ่ะ เขาคีย์เพราะว่ามันมีเรื่องราวของกระทิงแดงอ่าขึ้นราคาอ่าทำให้สองตัวขึ้นนะคะนักทุนอ่าแหม
ขึ้นราคาครับใช่ ครับผม
ไม่ว่าเขาคีย์ผิดเด้อเด้อ
<laughs>
อ่ะแล้วมีนักมีนักทุนคุณแพรเป็นไงฮะไปซื้อเดลต้ามาเก้าร้อยสามสิบสี่กำไรอื้อซ่าแล้วเนี่ยเมื่อวานแกบอก
ครับ อ่าสำหรับเดลต้านะครับอ่าตัวของเดลต้าโอ้ก็ขึ้นไปไฮเดิมแถวนี้ขายดีกว่าครับ
แกไปรัน เก้าเก้าสองแกรับมาเมื่อวานเก้าสามสี่แกบอกมา <laughs> อ่ะอ่ะคุณแพรอย่าลืมนะฮะ
ขาย ขายนะครับ
วี ไอ พี อ่ะวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าเจอกันนะฮะที่สยามแคมปินสกี้นะฮะอ่า
อืม
สำหรับข้อมูล วี ไอ พี Business Line and Life นะฮะ โอเคประมาณนี้นะฮะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่หมอนครับ
ค่ะค่ะเราติดตามข้อมูลประจำวันพฤหัสบดีกับคุณธีรศักดิ์นั่นเองนะฮะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ G ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี นะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรเดี๋ยวว่ากันสำหรับอ่าโบรกเกอร์ต่างประเทศอ่ากับคุณธีรศักดิ์นั่นเองก็เลยต้องจับคุณธีรศักดิ์มาพูดคุยในเรื่องราวของทางด้านหุ้นต่างประเทศให้กับนักลงทุนได้ติดตามกันนะเพราะข้อมูลโบรกเกอร์ต่างประเทศเขาจะมีข้อมูลต่างประเทศให้นักลงทุนได้ติดตามกันนะฮะ